เปิดตัวกันอย่างดุเดือดกับตัวอย่างล่าสุด John Wick Chapter 4 ซึ่งแน่นอนนี่จะเป็นตัวอย่างที่ดุเดือดไปด้วยพละกำลัง ความมัน และยุทธภัณฑ์คับคั่งเช่นเคยเหมือนภาคก่อนๆ และผมกล้าการันตีเลยว่านี่จะเป็นจอห์นวิกอีกภาคที่มีปืนให้เราได้ชมกันอย่างจุใจแน่นอนครับ โดยจอห์นวิกในภาคนี้ก็ยังกลับมาเล่าเรื่องต่อจากภาคที่แล้ว ที่จอห์นวิกถูกวินสตันยิงตกตึกไปในช่วงสุดท้ายของเรื่อง อันเนื่องมาจากคำสั่งของตุลาการสภาสูง จอห์นวิกต้องกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอดด้วยความช่วยเหลือของบาวรี่คิง และเขาพร้อมจะกลับมาทวงแค้นสภาสูงอีกครั้ง โดยครั้งนี้สภาได้ยื่นข้อเสนอในการมีชีวิตอยู่อีกครั้งของเขา โดยให้เข้าร่วมในเกมล่าที่ดูท่าน่าจะเหมือนคล้ายๆกับเกม Battle Royale ผู้ที่เหลือรอดคนสุดท้ายจะได้ใช้ชีวิตต่อนั่นเอง ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อจากนี้คงต้องมาติดตามชมกันในภาพยนตร์กันครับกับ John Wick Chapter 4 วันที่ 22 มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ ส่วนสำหรับคนที่รักปืนอย่างผมมีหรือจะพลาดที่จะมาแกะปืนจากตัวอย่างล่าสุด John Wick Chapter 4 ดังนั้นในวันนี้ผมจึงอยากจะมาแกะคลังอาวุธปืนของชายผู้เป็นดั่งฝันร้ายขององค์กรอาชญากรรม ปีศาจบาบายากา จอห์นวิก ปืนกระบอกแรกที่ปรากฏในตัวอย่างนี้คือปืนกระบอกใหม่ที่ถูกสรรสร้างขึ้นจากสุดยอดปรมาจารย์นักแต่งปืน ทารานบัตเลอร์ ชายผู้ผลิตปืนแต่งซิ่งให้กับภาพยนตร์เรื่องจอห์นวิกมาตั้งแต่ภาคที่ 2 ในนามบริษัท Taran Tactical Innovation โดยปืนกระบอกนี้คือ Pit Viper สีดำดุที่มีความยาวขนาดลำกล้อง 5 นิ้ว ด้านหน้ามีปลอกลดแสงเพิ่มความแม่นยำ เฟรมปืนมีการ stippling รอบด้ามจับ สไลด์มีการบากร่องตามลายอันเป็นเอกลักษณ์ของค่ายทาราน ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติก มีการแต่งไกนกสับให้มีความว่องไวในการยิงมากขึ้นด้วย และมีน้ำหนักไกอยู่ประมาณ 1.75 ถึง 2.25 ปอนด์นั่นเองครับ โดยรวมนี่คืออาวุธสังหารชั้นยอด และในเวลาเดียวกันมันเป็นดั่งงานศิลปะชั้นเยี่ยมในมือของปีศาจนั่นเองครับ กระบอกต่อไปคือปืนลูกซองอัตโนมัติ Genesis Arms Gen 12 ปืนลูกซองกระบอกนี้มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ 10.5 นิ้ว ด้านกระโจมหน้ามีรางคีมอสติดอุปกรณ์เสริมไฟฉายเลเซอร์หรือกริปมือได้ ด้านบนมีรางพิคาทินี่สามารถติดจุดแดงเพื่อช่วยเล็ง ในตัวอย่างนี้คาดว่าน่าจะเป็น Red Dot ค่าย EOTech ตัวปืนบรรจุกระสุนลูกซอง 12 นัด โดยปืนลูกซองกระบอกนี้ได้เปิดตัวเป็นส่วนหนึ่งของปืนที่ Taran Tactical Innovation นำมาแต่งเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นกัน และดูเหมือนว่าพี่วิกจะไม่ต้องมา reload ลูกกระสุนลูกซองทีละ2นัดอีกต่อไปแล้ว คราวนี้เราจะได้สนุกกันเต็มที่แหละครับ กระบอกถัดมานี่น่าจะเป็นการต้อนรับการกลับมาของปืนพกในภาคที่ 2 เพราะนี่คือ Glock 34 TTI Combat Master ที่ทำให้ปืนค่ายนี้โด่งดังเป็นพลุแตกจนถึงทุกวันนี้ Glock 34 TTI Combat Master ถูกแต่งอย่างบรรจงตั้งแต่เฟรมปืนที่บากร่องสไลด์ อันเป็นเอกลักษณ์ของสำนักนี้ ด้ามจับมีการทำ stippling กันลื่น เพิ่มเติมคือบ่อแม็กจากสำนักแต่งเพื่อความไวในการ reload ลูกกระสุนโฉบเฉี่ยวเหนือกาลเวลาสำหรับคนที่ชอบปืนพก Glock ปืนกระบอกนี้ก็จะยังคงเป็นปืนในฝันของใครหลายๆ คนเช่นเดิมครับ ส่วนกระบอกสุดท้ายผมขอแถมให้อีกคนก็แล้วกันนะครับ กับปืนพกของดอนนี่เยนที่รับบทเป็นเคน อดีตอาจารย์ตาบอดของจอห์นวิก เห็นเงามืดๆแบบนี้คงดูยากว่ามันคือปืนรุ่นอะไร แต่ผมอยากจะให้ดูในโปสเตอร์เพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นครับ และนี่คือโฉมหน้าที่ชัดขึ้น แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่ดีว่า ปืนกระบอกนี้ยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร ผมจึงแวะเวียนไปถามพี่เต้ยมารุคอมแบทเกียร์เช่นเดิมครับ จึงได้คำตอบมาคร่าวๆดังนี้ ปืนพกกระบอกนี้คือ Sig Sauer P365X ปืนแข่งขันขนาดเล็กจากค่าย Sig Sauer ที่มีจุดเด่นอยู่ที่ขนาดที่พกพาสะดวก แต่ยังคงดุดันด้วยรางติดอุปกรณ์ Picatinny บนเฟรมปืน และหัวปลอกลดแสงที่คาดว่าน่าจะเป็นของค่าย Harrington Arms รุ่น HC 365P หัวค้อมสีทองแดงสวยดุเหมาะกับดอนนี่เยนไม่ใช่น้อย ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เรายังไม่ทราบครับ เนื่องจากภาพในการมองเห็นตัวอย่างปืนนี้ค่อนข้างจำกัด เลยอยากจะขอติดเอาไว้ก่อน รอให้หนังเข้าแล้ว เราจะได้กลับมาแกะกันอย่างแน่นอนครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปเจาะลึกอาวุธปืนในภาพยนตร์ John Wick Chapter 4 เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลณขณะนี้ค่อนข้างจำกัด ถ้าหากผิดพลาดประการใด ผมก็คงต้องขออภัยเอาไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง Yarkdoonung X Yarklengame ผมก็ต้องขอฝากทั้งทางช่อง YouTube และ Facebook เอาไว้ด้วย สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้รับชมเรื่อยๆ และอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ